วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ก็คือมีการประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และก็กำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องการกำหนดราคากลางอ้างอิง และก็การชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง งวดที่เจ็ดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคากลางอ้างอิง ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง งวดที่เจ็ดนะคะ ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ที่ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยว ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทสี่สิบหก สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสองบาทสี่สิบแปด สตางค์ข้าวเปลือกเจ้าตันละ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ ข้าวเปลือกหอมประทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ และข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับการชดเชยส่วนต่าง ราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ที่มีอัตราส่วนที่ทางธนาคารธกสใช้ในการจ่ายให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับงวดที่เจ็ดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีดังนี้ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาทห้าสิบสี่ สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ สองพันสิบเจ็ดบาทห้าสิบสอง สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ข้าวเปลือกหอมประทุมธานีตันละ ห้าร้อย ห้าร้อยสามสิบสี่ เจ็ดสิบห้า สตางค์ ข้าวและก็ข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ตันละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบ สตางค์นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ ราคากลางอ้างอิงนะคะสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่เจ็ดนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ